เอาไปค่ะวันนี้มาเปิดตัวแล้ว
อะไรลูก
Better Together
3 2 1
ค่ะ
ใช่ครับผม
ก็ชีวิตดีกว่าเมื่อมีกันและกันเนาะ
ใช่ครับผม
อ่าฮะ
ก็เป็น 5G ที่ดีที่สุดจาก True และ dtac ค่ะ
ใช่ครับผม
เป็นอีเวนต์แรก
ใช่แล้วใช่แล้วครับผมก็เป็น
คู่กัน
โปรเจกต์การควบรวมของ dtac แล้วก็ True ครับซึ่งเป็นอะไรที่
ดูค่ะ
ผมว่ายิ่งใหญ่แล้วก็น่าจะเป็นแบบความทรงจำของพวกเราด้วยครั้งหนึ่งอะเนาะที่ได้มาทำงานกันตรงนี้แล้วก็ได้มาอยู่กับครอบครัว True ทุกคนเลยครับผม
ติดต่อมานานหรือยังคะ
ก็น่าจะมีการคุยกับผู้จัดการสักพักหนึ่งใช่ไหมครับผู้
สักพักหนึ่งแล้วเนอะ
เออ
จัดการใช่
ใช่ไหม
อ๋อผู้จัดการอยู่นั่นครับ
ได้ไปแล้วด้วยผู้จัดการออกไปแล้ว
ใช่ครับ
การควบรวมกันมันทำให้มีอะไรพิเศษขึ้นมามากมาย
โหเพียบเลยอ่ะ
ใช่ใช่
อ่าฮะ
ก็ทั้งสิทธิพิเศษหลายหลายอย่างเลยค่ะ อย่างก็จะมีถ้าลูกค้าทรูก็จะทราบอยู่แล้วว่าอาหารการกินร้านอาหารเขานี่คือแน่นมากๆเนาะ
อ่า
ใช่
ตอนนี้ก็ยิ่งคูณ2ไปเมื่อมี dtac
ถูกต้อง ใช่ส่วนของผมเนี่ยก็คิดว่าเรื่อง entertainment เป็นอะไรที่เจ๋งมาก เพราะหลายคนก็ชอบดูหนังอยู่บ้าน
บอล
ดูฟุตบอลพรีเมียร์ลีกแล้วก็มีการเติมเกมผ่าน Gaming Nation แล้วก็แอปพลิเคชันต่างๆด้วยซึ่งผมว่ามันจุใจมากๆเลยครับ
เออ ค่ะ เออ
อยากให้พูดถึงตัวหนังโฆษณาเป็นยังไงบ้าง
ครับผม
เห็นมีหลาย EP เลยนะคะ
ใช่มีทั้งหมด5 episode ได้ดูกันหมดยังดูหมดกันยัง
ดูแล้วเมื่อกี
ดู
้
พร้อมกันเลย
ดูเมื่อกี้
อ่าครับ
สุดท้ายจะได้บอกรักไหม
เออสรุปคำตอบมันคืออะไรอ่ะ
คำตอบคืออะไร
แต่คนบอกเอ๊ะมันคาใจวันนี้นอนไม่หลับแล้ว
เราไม่ได้ดู EP สุดท้ายปะเนี่ย
ใช่
อ้าว
น่าจะ
โป๊ะนะ
อ้าวจริงเหรอ
เรามาตั้งกล้องก่อนนะเปล่า
เอออ่ะจริงๆเนี่ยลองพูดใน dialogue เมื่อกี้ EP สุดท้ายพูดว่าอะไรนะ
ก็หลังจากที่ผ่านมา4 episode
อ่า
ก็มีพูดว่าเราอยากจะบอกว่า
อ่า
เวลาที่เรามีกันและกันมันดีมากๆเลยเนาะ
อ่า
อ่ามันยังไม่
ใช่
อ่ะ
ชัดเจนไงฮะ
เอออ่ะแล้วเพื่อนตอบว่าอะไรเวลา
ตอบไปว่า เนอะ
นะ
เออ
สั้นเชียว
มันยังไม่ชัดเจนไงหลายคนก็รู้ว่าเอ๊ะมันจะมีมากกว่านี้หรือเปล่า
จบที่ EP ที่5เนี่ยแหละค่ะ
หรอจบแล้วหรอเสียดายจัง
จบแล้วแต่ในชีวิตจริงไปต่อไหมฮะ
ไปต่อครับความสัมพันธ์เราก็พัฒนาไปเรื่อยๆครับ
อ่า
อ่า
เออหลายคนมองเรื่องค่าเหนื่อยของเราสองคน
ค่าอะไรนะครับ
อะไรนะ
ค่าเหนื่อย
ค่าเหนื่อยค่าตัว
ค่าเหนื่อย
ค่าตัว
ค่าตัวค่าตัว
ยังไม่เหนื่อยอะไรเลยนะคะ
ค่าตัวค่าตัวอาจจะแบบ
อู้เหรอ
ใช่ทำงานไม่เหนื่อยครับยังมีคิวบ้างให้ได้ทำงานอีกเพียบเลยครับพวกเราทั้งคู่
หรือว่าพอมันทำงานด้วยกันมันก็เลยแบบไม่เหนื่อยหรือเปล่าฮะ
โปรเจกต์นี้มันดีมากเลยค่ะมันก็เดินอธิบายได้เรื่อยๆเลยค่ะ
อ่า
ใช่ใช่ใช่
เออ ออกตัวแทนผู้ชายเลยเนาะ
ปลอมเหรอ ไม่ต้องพูดออกมา
เออไม่ต้องออกกล้อง
เป็นไงบ้างในการทำงานในเบื้องหลังเป็นไงบ้าง
เออ
สนุกสนุกก็จริงๆเราแบบเคยคุยกันแล้วเฮ้ยถ้าได้ทำงานมันจะเป็นยังไงแล้วมาถ่ายโฆษณาด้วยแล้วเหมือนเป็นแบบซีรีส์สั้นๆ5ตอนอย่างเงี้ยพวกเราก็สนุกแล้วก็ตั้งใจทำการบ้านตั้งใจทำงานกันทั้งคู่แล้วก็อยากให้งานที่ออกมาเนี่ยที่เราได้รับเนี่ยทำออกมาให้ดีที่สุดอยู่แล้วก็สนุกสนาน
อืม มีคุยกันไหมคะหรือว่าต่างคนต่างเก็บแบบแล้วว่าการทำงานเวิร์กช็อปอะไรเงี้ยก่อนที่จะถ่ายไปถ่ายกันอะไรเงี้ย
มีนะมีคุยนะอย่าง
ปรึกษากันก่อน
ใช่
นี่ชอบแกล้ง สมมติว่าเป็นซีนไหนเฟิร์น
ที่เขาแจก
หรอ
แบบบทยาวก็จะเอาละแย่อะไรเงี้ย
ไม่แต่มีซีนหนึ่งอะจำได้ว่าที่เขาให้ถ่ายเซลฟี่กันอะแล้วผมก็เซลฟี่หน้าเขาตลอดแล้วซีนหนึ่งเห็นเขาเหนื่อยผมก็เลย
เออ เออ
<laughs> หารูปหน้าลิงยิ้มขึ้นมา
เอารูปลิงไปใส่อะไรเงี้ยชอบ
อ๋
<laughs> แล้วก็
แกล้งชอบ
อ
ถ่ายแกล้งขำๆ
แกล้ง
กรรมตามสนองเรา
ก็ทำไว้เยอะประมาณนึง
เออ <laughs> แต่ก็ถือว่าเป็นสีสันทำให้แบบการทำงานเราไม่แบบไม่เครียดอะไรอย่างงี้ใช่ไหม
ใช่
ใช่ไม่เครียดไม่
คะ
สนุกดีค่ะ
เครียดสนุกครับผม
มีเขินไหมเพราะว่าในบางช็อตมันก็ดูแบบจ้องตากันนู่นนี่นั่นอะไรอย่างเงี้ย
เออ เออ
ก็ take แรกๆจะมีอ่ะถ้ากดไปหลายๆ take หน่อยก็โอเคดีขึ้น
เออแต่ก็ไม่ยากถูกไหมไม่ยากเกินไปอยู่แล้ว
ไม่ยากไม่ยากโอ้ระดับนี้แล้ว
เพราะทำมาจากใจ เพราะทำมาจากใจใช่ไหมไม่ได้จากบท
เออ
เออ
จากบทนะจากบท
อ่าแต่ inner คือได้ปะ
ไม่ช่วยเลยอ่ะ
แต่
ทางนี้
ยืนยิ้มทำไมอ่ะ
ทางนี้มีทั้งทางจากบทแล้วก็จากใจครับ
แต่ อ่
อ
ผม
า
่า
อ่า
inner คือได้มาก
inner ไหม
อ่ะ
มัน improvise กันมาเองเลยไหมคะระหว่างถ่ายแบบมันแบบมัน
inner
real เหลือเกินอะไรเงี้ย
ก็มีเล่นกวนๆกันเขาก็ให้
อ่า
improvise ตามภาษาที่เราเล่นแบบกวนเราสองคนก็ชอบกวนกันอยู่แล้วตลอดเนี้ย
อ่า
แต่มัน relate กับความรู้สึกเยอะไหมนาย
relate กับความรู้สึกไหมล่ะ
เออมันอย่างบท
เออ
มันก็เหมือนเวลาเราทำงานเราอยู่ด้วยกันเราก็สนุกแล้วก็เต็มที่ทุกอย่างอยู่แล้วเนาะไม่ว่าจะอะไรก็แล้วแต่อันนี้ก็สนุกสนานนะเวลากินเวลาทำงานอะไรก็สนุกดีอะ
เพราะอย่างเมื่อกี้คนดูรู้สึกว่าเหมือนเล่นมาจากใจด้วยกันทั้งคู่เลยอ่ะ
เออ อืม
บทมันดูแบบสั้นๆแล้วก็มองตากันอย่างเดียว
อืม
<laughs> ก็อาจจะด้วยเรื่องเขาก็น่ารักด้วย
ใช่ตามบทเขาน่ารักแล้วก็มันปะติดปะต่อทั้ง5 episode เลยก็ดีครับแล้วก็สอดคล้องกับ True และ dtac Better Together ครับ
เออเรื่องมันมาจาก inspire พวกเราไหมคะ based on true story ชีวิตจริงไหมคะ แบบการเล่นกันจังหวะการคุยกันอะไรเงี้ยเออ
หรือว่าซีนไหนที่รู้สึกว่าเป็นตัวเอง
จริง
หนูว่าคุยโทรศัพท์
คุยโทรศัพท์
แค่
อ่า
ๆเสียงไงนะเสียงไงนะ
ทาย ก็ไปดูเอาเนี่ย EP แรก
อ๋อ
จะเป็นซีนแบบนั้นเลยค่ะแบบเก๊กๆกันเนาะเราอะเนาะ
เก๊กเหรอ
อืม
เออ
บ้านะ
เออ
บ้าเหรอบ้าเลยเหรอบ้าเหรอ
อ่ะ เอาฝากหน่อยเพราะว่ากับการควบรวมครั้งนี้ระหว่าง
เอาฝากหน่อย สัญญาณชัดเจน
True และ dtac
สัญญาณดีแน่
ครับผมครับผมยังไงก็ฝาก True และ dtac นะครับกับการควบรวมครั้งยิ่งใหญ่นะครับแล้วก็เป็นสัญญาณ 5G ที่ดีที่สุดนะครับ
แล้วสิทธิพิเศษคุ้มแน่นอนค่ะสำหรับแฟนๆ True และ dtac ทุกคนนะคะก็อยากให้มาใช้ True และ dtac กันเยอะๆนะคะ
อ่
ครับผม
โอเคขอบคุณค่ะ
า อ่ะ
ขอบคุณครับ
มาเรื่องคู่เราค่ะ
เมื่อกี้ยังไม่ใช่เรื่องคู่เราอีกเหรอ
ยัง
ยังเลย
เป็นเรื่องงานล้วนๆเลยไม่มีเรื่องส่วนตัว
ใจโอเคโอเค
เขาบอกว่าเขายังจีบเราอยู่ตลอดเวลาเป็นไงเฟิร์น
เออ
เขาให้รอถามเจ้าตัวในวันเนี้ยก็น่าสืบละ
เราถามเฟิร์นเลยเนี่ย
วันนี้เอางี้น้องนายถามเฟิร์นให้หน่อยได้ไหม
ว่า
ที่น้องนายฝากพี่
จี
อยาก
ถามตลอด
เออ
เขาอยู่
พี่ฝากถาม
เออ
ต่อหน้าแล้ว
ตลอด
ไหนๆอยู่ตอนหน้า
เราเป็นสักขีพยานได้
น้องนายก็ถามเองเลยว่าอยู่คู่กันแล้ว
ว่าเป็นแฟนกันไหม
เอ้ย <laughs> คือจริงๆผมก็ยังทำเหมือนเดิมนะความรู้สึกที่เรามีให้ดีๆกันทุกวันเนี่ยแล้วก็ผมก็มั่นใจในตัวเขาเขาก็มั่นใจในความ
เออ
หนูก็มัน
สัมพันธ์ก็รู้สึกว่าความสัมพันธ์ทุกวันมันก็ดีขึ้นเรื่อยๆอย่างเงี้ยซึ่งมันน่ารักมากเลยจริงๆ
เออ
ผมรู้สึกว่าการที่เราชอบใครสักคนหนึ่งแค่เขาหวังดีกับเราคิดดีกับเราเป็นคนที่จิตใจดีจริงๆซึ่งคนนี้เขามีทุกอย่างเลยไม่ว่าจะเป็นแบบทั้งเวลาที่เสียใจเป็น support เป็น backup นี่คือไม่มีคำบรรยายอะไรอีกแล้วนี่คือ partner ที่ดีมากครับ
ว้าว
วันนี้คุณเฟิร์นเขินนะได้ยินจากหูเลยไม่ต้องฝากถามเราแล้ว
เออ
เออไม่ต้องผ่าน
เขาพูดมาอย่างเงี้ยเราเขินไหม
เขาก็พูดให้ฟังอยู่ตลอด
อันนี้บอกกล่าวหรือว่าอวดคะ
บอกเฉยๆบอกเฉย
เขาบอกเหรอ
ครับผม
อ่ะเป็นยังไงเพราะเขาฝากมาถามวันนี้เขาอยากเมื่อไหร่จะเป็นแฟนอะไรอย่างเงี้ยเรามีคำตอบแล้วยัง
เขายังไม่ได้ถามเลยนะเมื่อกี้ที่เขาพูดยาวเลย
แล้วคือน้องนายยังไม่
อ่าพี่ถามมา
เอาถาม
เคยถามตรงๆใช่ไหมหรือว่ายังไงลูก
จริงๆจริงๆเราก็ไม่ได้คุยกันเรื่องนี้เท่าไหร่เราอาจจะดูวิธีการปฏิบัติที่เราทำด้วยกันทั้ง
อ่า
เออ
คู่ทำในทุกวันทำอย่างสม่ำเสมอซึ่ง
เออ
เราก็พยายามทำให้มันสม่ำเสมอทุกวันไม่ว่าจะมีเวลาว่างหรือไม่มีเวลาว่างก็ตามแล้วผมก็รู้สึกว่า
เออ
เป็นแบบนี้ความสัมพันธ์มันก็พัฒนาดีขึ้นไปเรื่อยๆตลอดเลยครับผม
เฟิร์นเราพร้อมหรือยังคะ
พร้อมอะไร
ไม่รู้สคริปต์เข้ามาอย่างนี้
จากไหน
ไม่พร้อมหรือยังที่จะแบบเดินต่อหน้าไปเรื่อยๆกับน้องนาย
เออ
อยู่แล้วค่ะเพราะว่าชีวิตมันดีกว่าเมื่อมีกันและกัน
อ่า ขาดเขาไม่ได้ใช่ไหมคะ
มีใคร
ใช่ค่ะทูกับดีแท็กไม่ได้เลย
นี่ไงฟัง
เอ้ยมีกลับมาจนได้
เมื่อกี้น้องนายพูดอะไรนะลูก
ก็มีใครเขาตอบแล้วทูกับดีแท็ไง
อ่าแล้วไม่มีนายหรอในชีวิต
มีไหมคะ
มีไหมล่ะ
เขาถามเธอค่ะ
เอออ่ะถามฉันเหรอ
เออมีน้องนายไหม
มี
ขาดเขาได้ไหมคะ
เขาไม่ไปไหนหรอก
อุ้ย มันอีกแล้ว
เอาแล้วเดี๋ยวโดนแซว
อะไรขยี้ต่อค่ะพี่นักข่าวค่ะ
โอ้ลงทีมด้วยเหรอ
เออทีม
ลงทีมขยี้เนี่ย
อย่าแรงมากอย่าแรงมากอย่าแรงมาก
ฉันยกพวกมาวันเนี้ย
อ่ะถามมา
เออ
พร้อม
เอาสิ
เป็นไงบ้างกับความรู้สึกที่เวลานายพูดจากใจถึงเราอะไรอย่างเงี้ย
ก็คือก็เราก็จะค่อนข้างขอบคุณในสิ่งที่เขาเป็นคนสื่อสารตรงๆอยู่แล้วเนาะสิ่งที่เขาทำเขาก็ทำอยู่แล้วแล้วเขาก็คำพูดเขาก็มีคำพูดน่ารักน่ารักให้เราอยู่แบบเราก็คุยกันทุกวันนะเนาะก็พูดแสดงออกแล้วก็พูดชัดเจนหมดทุกอย่าง
อืมใช่ ใช่
โมเมนต์หวานคำพูดคำจาน้ำเสียงอะไรอย่างเงี้ย
ที่ต่างคน
เป็นไงคะน้อง
ต่าง
มัน
นาย
ฝ่ายบอกตำเปลี่ยนไปเยอะไหม
ก็มีเปลี่ยนเขาก็จะมีมุมที่น่ารักน่ารักอยู่มากๆเลยซึ่งผมก็ดีใจที่ผมได้ยินคนเดียวนะครับ
เออ เออหลายคนบอกว่าเอ๊ะจากแบบ ผู้หญิงตกกระตากอะไรเงี้ยนายสามารถเปลี่ยนให้เฟิร์นเป็นผู้หญิง soft
เออ น่ารักน่ารักหวานหวาน
อ๋อไม่ได้เปลี่ยนนี่คือตัวตนเขาอยู่แล้วผมไม่ได้เปลี่ยน
เรียบร้อยเหรอเราแค่สามารถขุดตัวตนจริงๆเขาออกมาได้
ไอ้แบบทำเค้กนี่คือตัวตนเหรอ
อายเหมือนกันเนอะ
เออ
อะไรนะ
ทำเค้กนี่เป็นตัวตนไหม
เออ จะบอกชอบไหม
แม่บ้านแม่เรือน
ทำเค้กบอกตรงนี้เลยว่าไม่ใช่ตัวตนเลยค่ะ
สนุกไหม
เออ
แต่ว่าอยากทำเพราะรู้ว่าเขาชอบกิน
สรุปว่าเราทำเค้กหรือทำหมูยอหรือว่าทำอะไรอะไร
ตอนแรกก็หมูยอเป็นหมูยออันแรกเป็นหมูยอแผ่นใหญ่อันที่สองเป็นหมูยอแผ่นเล็กกว่าจะมาเป็นเค้กก็ใช้เวลาเยอะ
เออ อ่า เออ
ใช่
อยู่
จริงๆ 2 ปีที่แล้วเคยทำแต่ไม่ได้ส่งมาเพราะว่ากลัวทำแล้วกลัวพังใช่ไหม
เออ เออ
แต่ปีนี้ได้กินเออปี
ที่ไม่
ไม่
นี้ได้กินแล้วเขาทำอร่อยมากจริงๆนะ
อุ้ยแสดงว่าเราจดจำทุกอย่างในอดีตได้หมดเลย
เออ
จำก็มีอะไรก็คุยกันตลอดอย่างเงี้ย
น้องนายกล้ากินเหรอคะวันนั้น
<laughs>
อร่อยมาก
แป๊บนึงแป๊บนึง
อร่อยมากจริงๆ
อ๋อ
เขารู้
รสชาติเป็นยังไงรีวิวรีวิว
รีวิวหน่อยรีวิวหน่อย
พูดดีๆนะ
คือเขารู้ว่าผมเป็นคนชอบแครอทเค้ก
มันมีมันติดหน้า
โอเคไม่มีอะไร
ใช่
อันไหนต่อลูก
เอาต่อลูกหน้าเหมือนแกะเลย
นั่นแหละครับเขารู้ว่าผมชอบกินแครอทเค้กแล้วก็ตั้งใจทำให้แล้วก็เป็นแบบที่ผมชอบคือใส่ถั่วพีแคนใส่อะไรเยอะๆอย่างเงี้ยก็
เออ อ๋อ
น่ารักมากเลย
ใส่ใจรายละเอียด
ใช่
เรียกว่ารู้ใจทุกอย่าง
ใช่ซึ่งเอาจริงๆแบบ ตกใจแล้วก็เซอร์ไพรส์มากไม่คิดว่าแบบ
ไม่กล้ากิน
ไม่ใช่ไม่ใช่รู้สึกแบบ
อ๋อ
appreciate กับสิ่งที่เขาทำมากใช้เวลา7 ชั่วโมงในการทำ
ใช่ค่ะเพราะทำแล้วเสีย
อ่าแครอทหมดไปทั้งสวนว่า
อ๋ออ๋อ
ก็ขูดใหม่หลายลูกอยู่ค่ะเพราะว่าลูกแรกๆเสีย
เราเก็บ detail มายังไงว่าน้องนายเขาชอบอะไรหรือว่าถามคอยถามเขามาตลอด
เออปกติ
ถามเพราะว่าแบบเราไปปกติจะทานข้าวด้วยกันเขาก็จะสั่งของหวานซึ่ง
ใช่
อ่า
เป็นเค้กแครอท
อ่
อ่า
แล้วเป็นเค้กที่เราไม่ชอบกินแต่เราก็จะ
า
อ่า
แบบอ๋อมองว่าข้างในใส่อะไรเวลานายชอบกินข้างในใส่อะไรก็ทำเป็นหลอกถามกันไปเรื่อยๆอะไรอย่างเงี้ย
อ่า แล้วก็ทำ
แล้ว
แล้วก็ทาน
มา
เราไปหาสูตรจากที่ไหนมาครับ
YouTube ค่ะเอามาปนๆกัน
อืมอืม
ก็เป็นสูตรของเฟิร์น
ก็เดามั่งอะไรมั่งเสียบ้างถูกบ้าง
อ่า
เออแล้วทำไมต้องไปเป็น
อ่า
pre-birthday ฮะเพราะอะไร
วันที่5นี่
ไม่ว่าง
ไว้ทำงานผมถ่ายโฆษณาอยู่ครับแล้ว
ทำงาน
อืม
ก็พาทีมของผมกับคุณแม่ไปกินข้าวด้วยกันด้วยอย่างเงี้ยแล้วนี่ก็ทำงาน เย็นวันนั้นนี่ก็น่ารักก็หาเวลาในกันและกันตลอด
อ่า
เออชมตลอดเลยอ่ะ
ตัวเล็กเลยอ่ะตัวเล็กเลยอ่ะ
ใช่
เออนักข่าวเบ้ปากนะคะอินเสิร์ต
เอาเลยค่ะเออ
มีของขวัญไหมครับ
เออของขวัญต้องมี
<laughs> มีครับมีครับ
อยู่แล้ว
อ่า
ซึ่งผมแบบประทับใจมากๆเลยนะคือมันรู้สึกว่าเป็นของขวัญที่แบบเลือกให้ถูกใจยากแต่คือเลือกแล้วเออเป็นอะไรที่เราชอบทุกอย่างเลยอย่างเงี้ย
เออ รู้สึกว่าให้หลายชิ้นเหรอฮะน้องนาย
ให้ก็มีเค้กแล้วก็มีกล่องใหญ่อันหนึ่ง
อ่า
กล้องใหญ่มันคืออะไร
ใช่
กองใหญ่นั่นคืออะไร
กล่องเปล่า
ไม่ใช่กล่องเปล่า
ตกใจมากเพราะอยากไปใส่ของ
เป็นกีตาร์ซื้อกีตาร์ให้
เออ
ใช่
เห็นเงียบๆใส่ใจทุกรายละเอียดนะเราอ่ะ
เออเออทำไมมึงเก็บรายละเอียดเยอะเยอะได้เยอะมาก
อย่า
รายละเอียดเยอะมากข้างหลังก็น่ารักมากนะข้างหลังกีตาร์
อะเฟิร์นอืม เออเขาเขียนว่า
เขียน
พอแล้วพอแล้วไม่ต้องไปบอกเขา
เขาเขียนอะไรเขาเขียนอะไรเขาเขียนอะไรน้องนาย
ไม่บอก
ถ้างั้นโพสแล้วกันพี่จะไปประกอบ
<laughs> เก็บไปดูคนเดียว
นายอย่ากลัวพี่อยู่ข้างนายนายพูด
ข่าว
รอรอ
มาเลย
เขาก็สลักชื่อฮะสลักชื่อให้
อ่าจะได้เป็นแบบว่ามีชิ้นเดียวในโลก
ใช่เป็นความทรงจำที่ดี
เขาลองเล่นยังไง
อะไรนะ
เขาลองเล่นยัง
วันที่27ครับบอกเลยรอดูครับ
อ่า
คอนเสิร์ตพี่แจ้ครับผมเอาขึ้นแน่นอน
อ่า อ
อ๋อก็เป็นพี่แจ้
๋ อ
จะใช้กีตาร์ตัวนั้นเลยขึ้นเวทีคอนเสิร์ตเลย
อ่ะใช่ใช่ใช่
งานใหญ่แล้วอะงานใหญ่แล้ว
อ่ะทำไม อ่ะ
เปิดตกใจงานใหญ่แล้วนะ
เก่งเก่งกีเดสกาแล้ว
งานใหญ่แล้วนะ
อ่ะเฟิร์นทำไมถึงซื้อกีตาร์ให้น้องนายเขาเห็นเขาเล่นทุกวันหรือไง
เออเขาเป็นคนเล่นกีตาร์เก่ง
โอ้ไม่เก่งไม่เก่งนี่ก็เล่นเปียโนเก่ง
อ่า
พอแล้วก็นั่นแหละก็คิดว่าแบบเรารู้สึกเราอยากให้แต่ก็คิดไว้แล้วแหละว่าเขาอาจจะไม่ชอบเพราะมันดูเลือกยากมากเลยอ่ะไอ้ที่เราจดชื่อยี่ห้อที่เขาชอบไปก็ไม่รู้
เออ
ชื่ออะไรนะชื่ออะไรนะ
อย่าให้พูดออกมาเดี๋ยวผิด เผื่อผิดอะไรเงี้ยหนูก็ไม่รู้ว่ามันจะต้องสีไหนแบบไหนคอกีตาร์เป็นอะไรคือทุกอย่างมันเป็นแบบเป็นศูนย์หนูก็เที่ยว
ใช่ใช่
อ่า
ถามคนนั้นคนนี้อะไรเงี้ย
เออ เออ
แต่ก็ชอบดันเป็นสเปคที่แบบเราชอบทุกอย่างเลย
ใจ เออ
หมายถึงกีตาร์
อะไร
อุ้ย
สเปค
มาถึงแล้วเนี่ยนายต้องตอบนะนายตอบเร็ว
ช่วงเอง
เร็วพี่รออยู่
นายต้องตอบนะ
นายตอบเร็ว
กีตาร์ก็สเปคแต่คนให้สเปคกว่า
พอก่อน
นายอย่าไปกลัว
คนแถวนี้
คันคันหัว
บอกโอย
มันแพรวพราวเอออ่ะแล้วมีคำอวยพรอะไรให้กันไหมคะปีนี้เพราะถือว่าเป็นปีแรก
คันหัว
ที่แบบว่า
เรื่องอวยพรก็ปกติเนาะ Happy Birthday นี่ก็
เออ
Happy Birthday กันทุกปีอยู่แล้ว
ก็ต้อง happy birthday สิ
มันก็ต้องมีหวานๆอยู่แล้วแหละแต่เธอไม่บอก
มันต่างกันว่ามันต่างจากเมื่อก่อน Happy Birthday เป็นเพื่อนตอนนี้
เออ
เอ อ
Happy Birthday เกินเพื่อน
ฮะ
เขาก็เตรียมเซอร์ไพรส์ให้เราซะดิบดีซึ่งน่ารักมากๆแล้วก็ทุ่มเทก็เห็นความใส่ใจของเขามากๆเลยเป็นคนที่ใส่ใจคนมากๆเลย
อ่ะงั้นอัปเดตกันหน่อย
เอา
นั่นแหละครับ
เออ
อ่ะถ้าอย่างนั้นจะอัปเดตเรื่องความสัมพันธ์ตอนนี้สถานะขึ้นในมา step ไหนละ
แฟนหรือยัง
จากที่เขาเริ่มจีบเริ่มอะไรมาเฟิร์น อ่า
จะให้เขาจีบไปเรื่อยๆตลอด
ผม
อ่า
ยังต้องให้เขาจีบตลอดไปไหมหรือยังไงหรือว่าอ่ะไม่ต้องจีบแล้วพอละ
ขอนะ ผมอาสานะผมอาสา
เออ
ผมอาสา
ผู้ใหญ่ตก
ขอจีบเขาเรื่อยๆเองผมเป็นคนอาสาเพราะรู้สึกว่า
เออ
ผู้จัดการถามว่าเป็นแฟนกันยัง
เออผู้จัดการมาเองละ
เออ
คือเอาจริงๆผมรู้สึกว่าการที่มีความรู้สึกดีๆให้มันก็เหมือนการเติมน้ำมันรถอะเนาะ
เออ
ทุกวันเราใช้พลังงานแต่ว่ากลับมาหรือว่ามีคนนี้อยู่ข้างๆก็รู้สึกว่าเป็นพลังงานที่ดีของเราแล้วก็
อืม
ผมก็อยากเป็นพลังงานที่ดีให้เขาเรื่อยๆก็ผมว่ามันก็น่ารักมากอยู่แล้วความสัมพันธ์ที่มันเริ่มจากเพื่อนแล้วก็พัฒนามาถึงจุดนี้
อืมเรียกว่าแฟนก็ไม่ติดอะเนาะง่าย
นั่นแหละครับ ครับผม
อ่า ขอเป็นแฟนแล้ว
เราแล้วแหละ
เอาหน้าสื่อแล้วเอาเราอะ
เออ อะยังไง
มันจากเราแล้วมันจาก เราแล้วตอนเนี้ย
yes or no
คำตอบเรามันจะต้องแบบ
คำตอบ
คำตอบเรามีแค่สอง choice ค่ะ
ถ้าเรียกแฟนเรียกแฟนติดไหม
yes or no ค่ะคุณเฟิร์น
พูดได้เลยค่ะ
อย่างนี้
อันแน่นอน
เออ
เลิศ
เนาะแต่ว่าการพูดคุยกันของนายคืออย่างที่เราบอกคืออยากจะพยายามแบบดูเป็นเหมือนการจีบกันทุกวันจะได้แบบเติมกันไปเรื่อย
แต่ว่าไอ้คำเนี้ยเขาไม่ได้พูดเกี่ยวกับพี่นะเขา
อ่า
ๆอืม
คุยกับหนูเขาบอกตลอดว่าแบบอยากจีบไปทุกวันอยากทำให้ทุกวันของใบอะมีความสุข
เออ
พูดจริงๆเลยก็เลยรู้สึกว่าไม่ค่อยอยากขัดเขาเลยอยากจีบก็จีบอะไรอย่างเงี้ย
อ่ามันก็จะได้ดูมีอะไรด้วยทุกๆวัน
อ่า เราก็
ใช
อ่า
่
ปากสั่นแล้วพี่นายปากสั่น
อย่าอินเสิร์ตนะคะ เวลาเขินก็
พยายามเก็บอาการอยู่เลย
เวลา
กราฟิกเธอซูมชัดขนาดนั้นเลยเหรอ
จริง
อยู่มุมข้างนะ
เขินไหม
ไอ้หนีมาอยู่ฝั่งนี้หนีมาอยู่ฝั่งนี้
ไม่เขินเหรอฮะ กลับมาเนี่ย
ให้ไปเจอบ้าง
ไอ้เฟิร์นกลับมาเนี่ยค่ะ
โอ้ยนักข่าวแต่ใจจริงๆเลย
แหมปกป้องผู้ชาย
พอมาเรียกอย่างนี้ไปแล้วเรารู้สึกโอเค
เพิ่งเห็นเมื่อกี้พิธีกรเขาบอกว่าเป็นคู่รักแห่งปี
เออเออ
เออใช่
กับคำนี้
เขาเรียกเราเป็นอย่างนี้ละคู่รักแห่ง
เขาบอกว่าพี่แจมบอก
คือ
ปี
เป็นคู่รักแห่งปี
จริงๆจริงๆผมรู้สึกว่ามันไม่ต้องมีคำบรรยายให้ดูที่การกระทำดีกว่าซึ่ง
ทีไปพี่ก่อน
เออ
การกระทำมันก็สำคัญนะครับ
เออหวานไหมคะทุกวันนี้ก็ยังหวานกันอยู่เรื่อยๆ
หวาน
เออ
เอ้ย
นั่นแหละครับ
ไม่ปาก
พัดดีไหมครับพัดดีไหมครับ
ดี
พัด
ดี
ค่ะ
สวยไหมคะขอดูหน่อย
ใช่ไหมฮะ
ไม่ให้
<laughs>
อะยังไงบอกอะไรกับคนที่เขาแบบว่าให้กำลังใจกับพวกเราไหมคะ
เออที่ผู้ที่แบบ
คู่เราคือลุ้นกันมาตั้งนานตั้งแต่
เป็นผู้ที่แฟน
friend zone จนวันนี้ไม่เป็นแฟนแล้ว
support มากเลย
ก็ขอบคุณ ใช่ <laughs> ก็ขอบคุณมากๆครับ
ต้องถามหนูปะเนี่ย
ขอบคุณมากๆจริงๆเพราะว่าทุกคนเป็นกำลังใจให้พวกเราทำงานต่อไปแล้วก็ในการใช้ชีวิตด้วยแล้วก็ขอบคุณที่คอยติดตามพวกเรามาแล้วก็ชื่นชอบในพวกเราครับก็ หวังว่าพวกเราจะเป็นกำลังใจเล็กๆให้กับทุกคนได้บ้างนะครับผมยังไงก็ขอบคุณมากๆเลยครับ
เออ อ่าน้องไบร์ทค่ะ
เหมือนกันค่ะไม่มีอะไรนอกจากจะขอบคุณที่เอ็นดูพวกเราเนาะก็ไม่คิดว่าจะมีคนรักแล้วก็คอยเชียร์พวกเรามากขนาดนี้อะไรเงี้ยก็ขอบคุณจริงๆค่ะ
อ่า
โอเค
โอเค
เรียบร้อยค่ะ
เขาเป็นแฟนกันแล้วค่ะเสียงปรบมือด้วยค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ไม่ขอบคุณญาติผู้ใหญ่ตัวแทนสื่อมวลชน
ยิ่งกว่า